ดวงคนที่เกิดวันพุธฟังทางนี้นะคะ ดวงรายสัปดาห์ที่วันจันทร์ตรงกับวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน ถึงวันอาทิตย์ที่ สามสิบ เมษายน ในสัปดาห์นี้คุณมีความลังเลสับสน ตัดสินใจไม่ถูก เลือกไม่ถูก ไม่รู้จะยังไงดีหรือทางไหนดี และในสัปดาห์นี้อารมณ์ของคุณค่อนข้างจะแปรปรวนบ่อย เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เอาแน่เอานอนกับอารมณ์ของตัวเองไม่ได้ ในสัปดาห์นี้คุณอยากจะหันหลัง ถอดใจ ปล่อยวาง ให้กับธุรกิจการงานตัวใดตัวหนึ่ง ยิ่งถ้าหากว่าคุณทำหลายอย่าง จับหลายทาง อาจจะต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ทางใดทางหนึ่งให้ชัดเจนนั่นเอง ในสัปดาห์นี้จะมีการตัดสินใจจบสิ้น ยุติ เลิกลา หรือล้มเลิก หรือต้องการการเป็นอิสระกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งเกิดขึ้น บางบางคนนะคะ วันพุธจะมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของคน การสูญเสีย หรือหมายถึงการทำบุญหาคนที่เสียชีวิตไปแล้วนั่นเอง จะมีเรื่องของการเสียเงินเกี่ยวกับรถรายานพาหนะ ระวังเรื่องของการขับรถและการเดินทางด้วยค่ะ คนโสดจะเจอคนมีเจ้าของ หรือระวังจะโดนกินน้ำใต้ศอก หรือโดนคบเผื่อเลือก และก็ให้ระมัดระวังการเกิดปัญหาเรื่องเกิดเรื่องเกิดราวด้วยค่ะ คนวันพุธในสัปดาห์นี้ คุณมีความพยายามที่จะหอยถอยห่าง ออกมาจากคนที่ชอบมาเล่นสนุกกับอารมณ์ของคุณ หรือกวนประสาทคุณ คุณจึงไม่ค่อยอยากจะข้องเกี่ยวยุ่งเกี่ยวกับคนประเภทนี้ เรียบร้อยค่ะสำหรับดวงคนวันพุธ และสำหรับท่านใดที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์แบบมีค่าครู สามารถแอดไลน์ทักไลน์อาจารย์มาได้นะคะ ไลน์อาจารย์อยู่ใต้โปรไฟล์ค่ะ ขอบพระคุณที่เข้ามารับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ